สวัสดีค่ะ วันนี้บ่ายวันพฤหัสเอ่อบ่ายวันพุธเนาะค่ะ วันพฤหัส <laughs> มาเด้อจ้ะ <laughs> ผัดเผ็ดไก่จ้ะ แซ่บๆเนาะเที่ยงบ่ายก็ว่าไป ใส่เห็ดผึ้งหวานของปีที่แล้วจะหั่นบางๆเนาะตากแห้งเอามาล้างน้ำแล้วก็ต้มทิ้งสองน้ำค่ะ แล้วก็มาใส่เนาะถ้าผัดเผ็ด แล้วก็ใส่ใบ พริกจ้ะ แล้วเก็บออกเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะตายแล้วเขาก็ใบร่วงทิ้งเนาะค่ะยามหนาวก็เลยเก็บมาใส่เนาะจ้ะแล้วก็พริก พริกจินดาเนาะเออไม่ใช่พริกชี้ฟ้าจ้ะสีแดงหั่นเนาะค่ะ หั่นแล้วก็ใส่ผัดเนาะผัดเผ็ดไก่เดี๋ยวจะใส่เห็ดผึ้งหวานเด้อจ้ะเด้อมาจ้ะก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนเนาะจ้ะมากินข้าวด้วยกันจ้าผัดเผ็ดไก่ใส่เห็ดผึ้งหวานเด้อค่ะเด้อ ปีนี้บ่ได้เห็ดผึ้งหวานตากแห้งจ้ะ แต่ใดก็เป็นของปีที่แล้วเอามากินเนาะไม่เป็นไรทำเสร็จได้มาแล้วก็หั่นต้มแล้วก็แช่ช่องฟิตเลยจ้ะเนาะ โอเคจ้ะก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อจ้ะเพื่อน มาค่ะพี่วิไลน้องหอม น้องเยาเนาะค่ะ พี่หนู น้องน้ำผึ้ง ป้าไก่ใบอินเดีย คุณจิตแครีฟาร์มเนาะน้องเอ่อไก่สวิตเนาะจ้ะทุกคนเลยจ้ะเด้อมาเพื่อนๆทุกคนนะจ้ะที่อยู่ในยุโรปทั่วๆโลกจ้ะอยู่เมืองไทยเนาะเมืองไทยปานนี้ปานนี้ก็นอนรับกันแล้วเนาะ อืม อืม แอปเปิล เอาไว้ให้แบบสวยงามสดชื่นเนาะ อากาศหนาวเย็นๆก็เลยใส่เสื้อไหมพรม เด้อจ้ะน้องวิเห็นน้องวิต้มไก่เนาะจ้ะแซ่บๆน้องวิเยอรมันเหมือนกัน พริกแซ่บ Speicher Pfund und ich guck nachher. จ้า คู่คือแอปเปิลคู่คือเนาะเค้ก จะใส่ซานาบ่แม่นดอกค่ะของพ่อใหญ่เพิ่นเนาะค่ะ วันนี้ก็เราก็ทำเนาะเดี๋ยวพอกินเสร็จนี่เราก็จะเอาคลิปทำ คู่ขนต้นปั่นต้นอะไรแปลงบ่ได้ให้ดูเนาะแต่แต่ที่อ่าใส่พิมพ์ลงไปว่า ใส่อะไรแป้งอะไรใส่อะไรกี่กรัมกี่กรัมเนาะค่ะกะเอาจากสูตรของเราเลยค่ะเนาะโอเคจ้ามากินต่อค่ะเฮีย เราชิมไปแล้วสองชิ้นโอ้ไม่ไหวแล้วจ้ะเดี๋ยวน้ำหนักขึ้น อืม กระดูก นี่จ้ะคู่ขึ้นเรือเขาเนี่ย เรากินไปครึ่งนึงแล้วเนาะค่ะ <laughs> กินไปสองชิ้น นอกนั้นพ่อใหญ่ มืดอากาศมืด ฝนจะตก ตอนแรกว่าจะไปหาเห็ดจ้ะเลาะดูเห็ดดำ ก็เลยบ่ไปอากาศครึ้ม แล้วก็ฝนลงไปปล่อยๆก็เลยบ่ไปจ้ะคอยดูก่อน วันไหนว่างๆก่อนวันเสาร์หรือเปล่าพรุ่งนี้ก็ทำงานมะรืนก็ทำงานจ้ะ วันเสาร์เป็นวัน เขาเรียกอะไรวันหยุดของ ทางเยอรมันหรือเปล่าวันเสาร์ซ้ำซาก เขาเรียก Feiertag วันศุกร์ทำงานเสร็จก็ต้องซื้อ ของที่เราต้องการใช้เนาะค่ะ น้ำพวกน้ำดื่มอะไรประมาณเนี้ย พรุ่งนี้จะซื้อน้ำยาล้างจานมาหมดละมันลดราคาพรุ่งนี้ มาเลือกจะแซ่บแซ่บ แซ่บ ใส่เห็ดผึ้งหวาน ผัดเผ็ดไก่ใส่ ผึ้งหวานจะเห็ดผึ้งหวานเนาะจะแซ่บ แซ่บอีกแบบหนึ่ง อืม เห็ดผึ้งหวาน Steinpilz. Da Steinpilz von letztes Jahr.
So macht.
Trockenpilz da Bohnen.
Ja, gut.
<laughs> ชื่ออันเครื่องอ่า เครื่องอบเอ่อเฮ็ดมา เฮ็ดก็เลยวายพอดีจ้ะก็เลยบ่ได้อบให้ดูรอปีหน้าจ้ะ <laughs> เดี๋ยวเอาไปหาเห็ดดำหรือว่าเห็ดอะไรค่อยดูก่อน ไปได้เห็ดยามาสามสี่อันเนาะจ้ะ ไม่รู้เขาชื่ออะไร เห็ดยาฆ่าเชื้อ ได้มาสามสี่ประมาณนี้ ไม่รู้ใครเขาเดินเข้าไปในป่าจ้ะ ตัดแล้วก็โยนทิ้งเล่นแล้วจ้ะยาเฮ็ดฆ่ายาฆ่าเชื้ออย่างที่น้องแอล เอ่อทำคลิปมาจ้ะที่แบบแบบออกกลิ่นเหม็นๆหน่อยอะจ้ะ เขาเรียกยาฆ่าเชื้อเนาะค่ะ หั่นเป็นบางๆแล้วก็เอาต้มดื่มเนาะจ้ะดี มันจะเห็นฝรั่งหรือเปล่าหรือว่าใครก็บ่รู้จะโยนหั่นแล้วก็โยนทิ้งเล่นเนี่ยจ้ะเว้ยเสียดายจ้ะ กินบ่หมดอีกละ เขามาทักทายแป๊บนึงจะอิ่มแล้วเด้เนี่ยคู่คนสองชิ้นแล้วจ้ะ เราไปกินข้าวนะ เรากินข้าวด้วยเนาะ ฉันก็เป็นคนพูดแข็งๆนี่แหละจ้ะ พูดบ่เพราะก็ จริงใจเด้อจ้ะเด้อ <laughs> เนาะ มามาแซ่บๆด้วยกันจ้ากินข้าวนะจ๊ะ มืดครึ้มมาแล้วจ้ะ แซ่บอีหลีกระดอกระเดือ นี่ฝนตกโอ้เอาลมไป เดี๋ยวก็ถึงสามพันซับมันเนาะ บนนานจ้ะ หรืออาจจะถึง สามแสนคนยอดคนดูก็ได้เนาะค่ะเนาะ <laughs> พูดไปเนาะค่ะเนาะให้กำลังใจตัวเองจ้ะเนาะ สู้ๆก็เหมือนที่คุณเสกสรรปั่น YouTube เนาะจ้ะ เขาไปดูอยู่จ้ะแต่ว่า ไปเขามาก็บ่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องดูไปเรื่อยๆจ้ะ ลงมือเฮ็ดเนาะจ้ะ บางคนอยากทำแต่วันหนึ่งสองคลิปลงเนาะจ้ะ บางไหมวางทำคลิปก็ได้ทำมาแล้วทำงานเหนื่อยก็ได้วันละคลิปเนาะค่ะเนาะ มาทักทายเพื่อนๆนิดๆหน่อยๆจ้ะสู้ไปด้วยกันจ้ะเพื่อนๆเอ้ย โอเคจ้ะ ขอตัวไปเท่านี้จ้ะ ทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเท่านี้แล้วจ้ะเนาะไงก็จะขอดังกินนิดนึงจากเขาแล้วอยู่หน่อยนึง เชิงจะอิ่มได้แล้วเพราะว่ากินขนมคู่คนไอ้เค้กแอปเปิลคู่คนเนาะจ้ะ โอเคเจอกันคลิปหน้าพรุ่งนี้มาจะมาทำอะไรกินเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเนาะ ชอบเริ่มกดไลค์กดแชร์เขามาพิมพ์มาถามมาถ่ายกันได้เด้อจ้ะขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่เนาะจ้ะ ถ้ายังไม่ได้เข้าไปเยี่ยมไปเยี่ยนก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะนะคอยดูวันเสาร์ก่อนจ้ะเพราะว่าพรุ่งนี้มาเลื่อนก็ทำงานเนาะค่ะเนาะไงก็เจอกันคลิปหน้าเด้อเจอกันคลิปหน้านอนรับฝันดีจ้าวันพุธเนาะค่ะ สวัสดีจ้า ถ้าว่ามีพี่ๆน้องๆทุกคนก็คือบ่มาจุดนี้ดอกจ้ะเนาะ เขามาคอมเมนต์กันได้เยอะๆถามสุกสุกดิบกันได้จ้าบาย